Roblox
ก็ขอสวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้เราก็จะมา
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่ในช่องแฟรี่นะคะ
ทำคลิ ปกับเพื่อนนั่นเองนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
เราไม่เห็นเธออ่ะ
ยังไม่ทันจะเข้าร่วมเลยจ้ะเจ๊ ก็มาเข้ามาในแมปแล้วนะทุกคน เราก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับ
ถ้าไม่ตอบก็แล้วแต่เด้อ
แมป Brookhaven
นอนตายอยู่นั่นแหละ ใครช่วยมึงกูก็ไม่ช่วยแล้ว
อย่าคำหยาบดี
อะไอ้นี่ลืม
แล้วไหนเธออะ
เราไม่เห็นเธออ่ะนี่เราเห็นเธอ
ไหนกระโดดหน่อยดิ
นี่กระโดด
ไม่เห็นแล้ว อันนี้ก็จะ
ทำไมเธอต้องชวนเพื่อนเธอมาด้วยนะ
ไม่ใช่เพื่อนเขาคนละคน
แล้วอีนี่มันวิ่งตามมาเพื่อ
ไม่รู้
เธอแปลงร่างเป็นผู้ชายดิ
ไม่
ทำไมชอบร่างนี้อ่ะ
เฮ้ยกระลังนี้มันเดินง่ายอ่ะ
โอ๊ย
ตัวผู้ชายมันสูงบังจอ
อ๋อมันสูงบังจอมานี่ไปหาบ้านอยู่กันเถอะ
ไป
เราเจอคนที่หล่อโดนใจ
เขาชื่อผมอะไรผู้ชาย
เราจะไปบ้านที่หลัง16นะ
ฮะ
ไปบ้านที่หลัง16
อะไรของคุณ
อะไรของคุณคะอะไรของมึง เอาบ้านหลังสีดำไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวเข้า
อย่า
มาโมโห เธอมาเดี๋ยวสร้างเอง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสร้างบ้าน
ไม่ เดี๋ยวฉันสร้างอันนี้ดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้อยากได้บ้านสองชั้น
เดี๋ยวเอาบ้าน4ชั้นให้เลย
อุ๊ย บ้านนี้น่าสนใจเว้ย
อุ๊ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
กำลังก่อสร้าง อุ๊ยอยาก
รูมหน่อยรูมหน่อยโอ๊ยงั้นเราอยู่คนละบ้านนะเธอ
โอ้ได้ แต่มันจะมีคนเข้าบ้านเราไหม
เข้าก็ช่างหัวมันเถอะ
ช่างหัว
รูมมันเถอะ
ช่างหัวมัมมันเถอะนะ
รูมให้เราหน่อยเธอรูมเรา
รูมไม่เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรูมเองมา
เพื่อ อะไรอ่ะ
กดรูม
รูมคืออะไร
นี่ไงรูมละโอเค
เพื่อนร่วมห้องเหรอ
ขอบคุณที่รูม ไป
อุ๊ยบ้านสวยอยู่เด้อบ้านสวยอยู่
สวยจริงเนอะ สัญญากันก่อนว่าเราจะไม่แบนกัน
สัญญาด้วยจูบ อ่ะ ว้าย
<laughs> ก็สัญญาแล้วไงว่าจะไม่แบนนี่ไงระเบิดเลยอ่ะ
ใครให้เธอระเบิดไม่ทราบ
ก็ขัดทวด
เอาเงินใส่ไว้ อุ้ยเห็นไหมแล้วมันปิดไม่ได้
วันนี้ เดี๋ยวมันก็ปิดเองแหละเธอ
แล้วใครให้ยินหนุ่มหน้าถีบนี่เข้ามา
เอาแบนเลยแบนเลยไหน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 
เธอแบนมาเลยเดี๋ยวนี้
โอเค ไหนวะ
เมื่อกี้เอที่ใส่มันใส่ไอ้โม่งอะ
นี่เหรอสารรูป
สารรูปใส่เสื้อทหาร
โอ้ อุ้ยมันอัปเดตบ้านหลังนี้ด้วยอัปเดต ออกไปไปตายไป
เออไปตายเราแบนมาละ
โอเค นี่ไงเจอแล้วเหยียบนี่
เฮ้ยนี่เครื่องซักรีดหรือเปล่า เฮ้ยแล้วลงทางไหนวะ
ก็ลงทางนี้มันมีอัปเดตมาใหม่เนี่ย
เข้าหาทางลงไม่เจอ
เปลี่ยนบ้านเป็นสีม่วงสิ
ไม่เอาขี้เกียจเปลี่ยน
วันนี้เราจะมาบอกอัปเดตของ อันนี้การของ
เกโดเกโดเกโด
อัปเดตก็คือ เปลี่ยนสีได้
อ่ะ
เพื่ออะไรเปลี่ยนสีได้ ดูดิ เนี่ยมันเปลี่ยนสีอันของได้
เฮ้ย
มันเปลี่ยนได้
เธอมีเออ
ก็จะประมาณ
เฮ้ยเนี่ยเราอยากเข้าไปในอัน
ถ้าเรากดติ๊กตรงนี้เราจะไม่สามารถกดลบอะไรได้เลย มันจะวางได้อย่างเดียว
แวบนี่เรากระโดดลงมาข้างล่างแล้ว
สำหรับคลิปวันนี้อีก2 นาทีเราจะจบคลิปเป็นอย่างทางการ
เฮ้ยทำไม
เดี๋ยวเราต่อให้แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าคลิปมันลงได้แค่แป๊บเดียว
เธอ ใช่ค่ะคลิปมันลงได้แค่แป๊บเดียว เฮ้ยบ้านเรามีอันนี้ด้วยว่ะ
มีอะไร
หิมะหรือเปล่าเนี่ยไอสี่เหลี่ยมนี่นะ
อีก1 นาทีเราก็จะปิดคลิป เดี๋ยวเรามาต่อให้นะทุกคน แป๊บเดียวเดี๋ยวมันต่อให้
เฮ้ยมันกี่นาทีแล้ว
ฝากกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้รู้ว่าเราลงคลิปตอนไหน
กดติดตามช่องแฟรี่ด้วยนะคะ
ก็ขอฝากกดติดตามช่องแฟรี่จ้าด้วยนะสระอา2 ตัว
สระอาสองตัว
ใช่แล้ว
อุ้ยทุกคนเราออกไม่ได้วะทำไงดี อ๋อนี่มันมี
ใครอยากให้เราทำคลิปกับเพื่อนก็ขอมาได้นะ
อ่ะ
ถึงแม้
เฮ้ยน่าจะเราออกไม่ได้อ่ะได้ละ
มา ทำคลิป
ชื่อจริงของเพื่อนเราก็คือชื่อไหนอะ แบทมด
ไม่เป็นไรมาต่อสายเราได้ สายเราไปชาร์จเล่นกันไป มาตรง
อ้าว
มาข้างนอกกัน
ในสายชาร์จเราอะ สายชาร์จเราอยู่สายอยู่เนี่ย
มา ต่อเล่นตรงนี้กัน
ข้างนอกมันยังไม่มี
มาหายเหม็นแล้ว
อาจารย์ดูซักพัดลมออกเลยนะ
มานั่งเล่นกันตรงนี้ เอามีดมาตรงนี้ ยกพัดลมมาต่อแล้วก็ชาร์จเลย เดี๋ยวเราจะมาแบ่งที่นั่งกันนะเฟสแบ่งที่นั่งกันวิอิชิตันวางอยู่ตรงนี้ลืมแช่ ของเขาเอง แป๊บนึงนะทุกคน หมดเวลาแล้วสิ